ฤกษ์งามยามไทยโดยอาจารย์โกวิทรอดเรือง วันอาทิตย์ที่ 1 กรกฎาคม 2555 ขึ้น 13 ค่ำเดือน 8 ปีมะโรง อาทิตย์ขึ้นเวลา 5:53 น.อาทิตย์ตกเวลา 6:50 น.เที่ยงจริงเวลา 12:22 น.วันกุลไม่ถูกกับมะโรง ในทางโหราศาสตร์ไทยทำการมงคลย่อมได้นำยวดยานรถเรือออกจากอู่จากโชว์รูมดีนำรถซ่อมหรือเปลี่ยนอุปกรณ์เช่นยางใหม่ดี วันนี้เหมาะกับกิจการที่โอ่อ่าหรูหรางานระดับชาติงานใหญ่ๆหรืองานช้างเปิดประชุมมหกรรมใหญ่เข้าพบปะผู้ใหญ่ดีวางศิลาฤกษ์อาคารใหญ่อาคารของรัฐ รายงานตัวรับตำแหน่งใหม่แจกประกาศนียบัตรรับปริญญาดีมากจัดงานมงคลสมรสใหญ่ๆขึ้นบ้านใหม่เป็นสิริมงคลดี สีมงคลในวันนี้คือสีเขียวแก่สีอัปมงคลคือสีฟ้าสีน้ำเงิน ทิศมงคลคือทิศใต้ทิศอัปมงคลคือทิศเหนือ เลขที่ดีคือเลข 4 เลขไม่ดีคือเลข 6 เด็กเกิดวันนี้โตขึ้นจะเป็นใหญ่เป็นโตเป็นผู้ว่าราชการเป็นอธิบดีเป็นรัฐมนตรีอนาคตได้ปกครองคนปกครองบ้านปกครองเมือง สนใจดูดวงแม่นๆแบบส่วนตัวส่วนตัวกับอาจารย์โกวิทรอดเรืองโทร 081-929-6596